สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Pokemon TCG Card Game นะครับ ในชุดปรับแต่งเด็คแสงนำทางแห่งสเตลล่านะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น ชุดปรับแต่งเด็คนะครับ ก็จะมี ยกระดับเด็คของเธอนะครับ นี่เขาบอกว่าเป็นการปรับแต่งเด็คนะครับ เป็นตัวอย่างก็ประมาณนี้ นะครับ ด้วยการ์ดเก็บทั้งหมด 74 ใบนี้นะครับ ก็โอ้โห มีประมาณนี้เลยนะครับ พลังงานพื้นฐานเนี่ยมี 96 ใบไม่นับนะครับ แต่ตัวนี้จะมีทั้งหมด 74 ใบนะครับ ที่จะใช้ได้ดีในการเล่นปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีการ์ดใหม่ออกมา 3 ใบด้วยนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีกล่องนะครับ แล้วก็จะมีที่คั่น แล้วก็มี ซองให้ทั้งหมด 10 ซองนะครับ ก็ เป็นกล่องที่ค่อนข้างคุ้มมากนะครับโอเค นี่ครับ list card นะ ประมาณนี้ครับ อันนี้เราสามารถไปดู list card ก่อนได้นะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับวันนี้ผมแกะเลย นะครับ โอเค นี่ครับ กล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนก่อนนี่ นี่ที่สองหุ้มนะครับ อันนี้ตัวกล่องจริงๆนะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับ นี่เป็นรูปเต่า โอเคครับแกะก่อน ปึ๊บ โอ้โอ้ อ๋อ มันแน่นนะครับ ค่อนข้างแน่น นี่นะครับ ที่คั่นนะครับ ลายนี้ มีทั้งหมด4ใบเป็นที่คั่นกระดาษนะครับ แล้วก็ ตัวชุดปรับแต่งเด็คนะครับ ก็นี่ อันนี้เป็น แนะนำ ชุดการ์ดปรับแต่งเด็คทั้ง บางเบื้องต้นนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ ในนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นซองทั้งหมด10ซองนะครับ มา ดูชุดปรับแต่งเด็คก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ลูกแก้วเทราสนะครับ ของแรก นะครับ ลูกแก้วเทราสทั้งหมด4ใบ สมุนเทเพื่อน1นะครับโพฟิน2เนสบอล2ไฮเปอร์บอล 4นะครับ ลูกอม2โปเกเกียร์2สับเปลี่ยน2บอลฉุกเฉินนะครับ แล้วก็พลังงาน พื้นฐานนะครับ เป็นลายแบบคือผลึกผลึกนะครับ 1 2 12 ใบนะเนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะพอสำหรับ เล่น1เด็กนะครับ นี่ นะครับ สายฟ้านะครับ พลังจิตแล้วก็ ต่อสู้นะครับ อย่างละ 12 ใบนะครับ ใน อันแรกนะครับ อันที่2นะครับ ก็จะเป็น เครื่องรางความกล้านะครับสำหรับเด็กที่ เล่นโปเกมอนพื้นฐานเป็นตัวหลักนะครับ เครื่องรางความกล้า2นะครับ แมชชีนต่อสู้ Evolution นะครับ อันนี้พัฒนานะครับ อันนี้ Devotion นะครับ ก็คือ เอาตัวพัฒนาเด้งขึ้นมือนะครับ อากามัสึนะครับ ปฏิบัติของซุยเลน สุกุรินะครับ1นะครับ เซยุ2นะครับ นันจโม2นะครับ แล้วจากอาจารย์อย่างละ1นะครับ เป็นคนละอาร์ต แล้วก็เป็นอย่างละใบนะครับ แล้วก็ ฟูทูนะครับ เปปเปอร์นะครับ2บอส2นะครับ ห้างในเมืองสเตเดียมนะครับ แล้วก็บีทคอร์ด โบทาวอันนี้สำหรับ ไว้ปรับแต่ง deck ตามใจชอบเลยนะครับ เจ็ตเอเนจี2นะครับ รีเวอร์ซัลนะครับ2ลูมินัส2นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ พลังงานพื้นฐาน มืดนะครับ เป็นลายใหม่ แล้วก็เหล็กนะครับ และอันนี้ เป็น Perfect Mixer นะครับ นี่ครับ เลือกการ์ดที่ชอบ5ใบลง ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ Precious Carry นะครับ เลือกการ์ดพื้นฐานนะครับ จากสำรับนะ ตามจำนวนที่ชอบ นี่ครับมิวนะครับ เป็นแบบคอมมอนนะ ธรรมดา ชาริทัตสึนะครับป๊อปโป2นะครับ พีเจียน2นะครับ พีเจ็ตนะครับ2อิจิริงโกะนะครับ โอ้ นี่เป็นการเสริม deck เลยนะครับ อันนี้เป็นตัว support นะครับ แล้วก็สติกเกอร์พลังงาน สับเปลี่ยนพลังงาน Counter Catcher 2ด้วยนะ กู้คืน2นะครับ คันเบ็ด1นะครับ โอ้ ได้ใช้นะ ภาชนะวัตพี2นะครับ ปกติก็ใส่2แล้ว2ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ พลังงานพื้นฐานลายใหม่เป็นพืชนะครับ เป็นหญ้า แล้วก็เป็นไฟ แล้วก็น้ำนะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู10ซองนะครับ10ซองนะ1 2 3 4 5 6 7 9 10อันนี้ถ้า10ซองก็ประมาณ490บาทครับ นี่ครับ มาดูซองที่1นะครับ ปึ๊บ โอ้โหได้โซรัวเลยครับโอ้นี่ อันนี้10ซอง เรทนี่ก็คือ1ใน3ของกล่องนะครับ มาดู ที่2นะครับ นี่ครับเรเดียนนะครับโอ้ยังเป็นแรอยู่นะครับ นี่ครับแรนะครับอันนี้ก็ อัลเทอร์เนทอาร์ตนะครับ นี่ครับปึ๊บ ใบ R นะครับ เรามาดูตัว แรอย่างเดียวนะครับ อันนี้ครับอันนี้ไม่ได้นะ นี่ครับ เอาวีได้นะ โอ้โหคิจิคิกิสึนะครับ โอ้โหอย่างคุ้ม ทาโร่นะครับ โอ้ได้อีกแล้ว แล้วก็อันนี้เป็น เซราโอรานะครับ นี่ได้ มาได้ ระดับ rare card ขึ้นไปมา4แล้วนะครับถ้า ปกติถ้าเกิดก็ครึ่งครึ่งอุ้ยนี่ มาแล้วนะครับฟอยนะครับ เป็น โอ้ลาพาสนะครับโอ้โหครึ่งครึ่งเลย1 2 3 4 5นะครับ5แล้วแต่ว่าครึ่งแล้วยังเหลืออีก2ซองนะครับอาจจะได้6หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ครึ่งต่อครึ่ง โอเคผมซีโร่นะครับ และซองสุดท้าย ก็ไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เทคนิคลับอันสุนะครับ ก็โอ้โหนะครับ ก็ 10 ซองนะครับ ได้ฟอยล์ทั้งหมด 5 ใบนะครับ ก็เป็น rate เป็น rate ที่ดีนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียว ก็โอเคครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆนะครับ ก็ ที่กำลังจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าก็ดีนะครับ อยากจะ หา ACE-SPEC นะครับ ในนี้นะครับ หรือว่า นะครับหา ACE-SPEC ใหม่ๆในนี้นะครับ แล้วก็พลังงานลายสวยๆนะครับ ก็ เชิญชวนมาเปิดได้นะ ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ